อาม่า นี่ออกพรรษาแล้วนะอาม่าเลิกเช่งชุนไปได้กี่เดือนแล้วอ่ะ
3 เดือน
เบ๊นขอได้ไหมเลิก
ขอไม่ได้กูกินมาตั้ง7 ขวบแล้วจะให้กูเลิกได้ยังไง
อาม่า เอางี้แล้วถ้าเบ๊นมีของดีให้อาม่าอาม่าเลิกเช่งชุนได้ไหม
เลิกได้ของดีมันคืออะไรอ่ะเอามาดูก่อน
นี่อาม่า ของดีของเบ๊น นมถั่วเหลือง cornsoy ลองดูหน่อยได้ไหม
ได้
เบ๊นบอกเลยว่าไม่ติดใจ เอาละ
เดี๋ยวไปทิ่มเข้าจมูกอ่ะ
จมูก
เฮ้ยสุดยอดด้วยมีเนื้อข้าวโพดด้วยเอามาอีกกล่องหนึ่ง
โอ้โห มีเนื้อข้าวโพดด้วยเหรอ
เออ โคตรอร่อยเลย เอามาอีกกล่องนึงด้วย
เฮ้ย เอาสีฟ้าบ้างไหม
เอา
อันนี้ไม่มีน้ำตาลนะ
ขออีกกล่องนึงด้วย
ฮะ นี่กล่องที่3แล้วนะมา
เออ
เอาอีกเหรอ
พอแล้วอิ่มแล้ว นมเนื้อเลยนะสุดยอดเลยนะ
จริงเหรอมา
จริง เบ๊นได้เอานมใส่ถุงให้กูหน่อย
จะไปให้ใครเอาไปกินบนห้องเหรอ
เอาไปฝากอากงมึงหน่อยอากงมึงชอบนะข้าวโพด
ฝากใครนะ
ฝากอากงมึงหน่อย
เอาไปเองครับ
แม่ฝากให้ผัวกูหน่อยไม่ได้อยู่ห้องชลบุรีอ่ะ